สวัสดีครับเสียงเพลงจากเมืองชลนะครับวันนี้จะมาสอนนะครับดีดพิณเนาะเพลง หนุ่มนานครพนมนะครับของคุณพ่อพรศักดิ์ส่องแสงนะครับ สำหรับใน อี พี นี้จะสอนท่อน intro ก่อนนะครับนะและใน อี พี ถัดไปจะสอนท่อนเนื้อร้องเนาะ นะครับ มันขึ้นต้นนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยหนุ่มนานครพนมจะดูจะดีดใน คีย์ C minor นะครับอันนี้เรา เป็นคีย์ A minor เพื่อให้เล่นง่ายขึ้นนะครับฝึกง่ายและใช้กับเพลงทั่วๆไปได้นะครับ แตวแดวแดวแดวแตวแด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 ว แตวแดวแตวแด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 วแตวแดวแดวแดวแตวแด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 ว นะครับประมาณนี้ อ่านะครับก็จะประมาณนี้นะฮะเริ่มเลยนะครับนะ ท่อน intro ก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวคลิปถัดไปก็เป็นท่อนร้อง มีนะครับ มีลามีซอลลาซอลลาซอลมีมี มี มี ลามีซอลลา ซอลลาซอลมีมี อีกรอบนะครับ มีลามีซอลลาซอลลาซอลมีมี อ่าโอเคมีลามีซอลลาซอลมีเล มีลามีซอลลาซอลมีเล มีลามีเลอ่ะต่อเลยนะมีลามีเล นะครับมีเลมีที มีลา อ่ะขออภัยครับอีกรอบนะฮะ มีลามีเล มีเลมีทีมีลา อีกรอบนะครับมีลามีเร มีเรมีทีมีลา นะครับ อ่าเดี๋ยวไล่ตั้งแต่แรกเลยเนาะนะจบแล้วนะครับ ลามีลา ซอลลา ซอลลา มีมี เอาใหม่นะครับ อ่าไล่ตั้งแต่แรกนะครับ เริ่มตั้งแต่แรกเลย มีลามีซอลลาซอลลาซอลมีมี มีลามีซอลลาซอลมีเร มีลามีเร มีเรมีทีมีลา อีกหนึ่งรอบนะครับ มี ลามีซอลลาซอลลาซอลมีเร มีลา อ้าว มันผิดอยู่เรื่อยนะอ้าวอีกรอบครับอีกรอบ มีลามีซอลลา ซอลลาซอลมีมี มีลามีซอลลาซอลมีเร มีลามีเรมีเรมีที มีลา อ่าถ้าดีดเร็วๆนะฮะ อ่าประมาณนี้นะครับ ลามีลาซอนมีซอนมีซอนมีมี มีลามีซอนลาซอนมีเล มีลามีเร มีเรมีทีมีลานะครับประมาณนี้อ่ะโอเคครับก็ฝากไว้นะครับแล้วเดี๋ยวมาพบกับ คลิปถัดไปนะครับในท่อนร้องของเพลงหนุ่มนานครพนมสวัสดีครับ